ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม Driven Daily วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับบางสิ่งที่พิเศษสุดๆ การผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความหรูหรา พลังงานและอิสระในการเดินทางนี่คือมอเตอร์โฮม Mercedes-Benz รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไม่ใช่แค่บ้านเคลื่อนที่ธรรมดาธรรมดาเพราะเบื้องหลังรูปลักษณ์ที่สง่างามนี้ มีความลับบางอย่างที่คุณอาจไม่เคยนึกถึงมาก่อน เพียงแค่แรกเห็นมอเตอร์โฮมคันนี้ก็ดูหรูหราและทรงพลัง โครงสร้างหลักใช้พื้นฐานจากรุ่นสปรินเตอร์ที่ถูกพัฒนาใหม่ของ Mercedes-Benz ซึ่งมาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ล้ำยุครูปลักษณ์แบบแอโรไดนามิกและกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ดูแตกต่างจากรถบ้านทั่วไปอย่างชัดเจน แต่เมื่อคุณก้าวเข้าไปภายในนั่นคือจุดที่คุณจะเริ่มรู้ว่ารถคันนี้ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยบนล้อ แต่มันคือห้องสวีทระดับ ห้า ดาวที่เคลื่อนที่ได้ Mercedes-Benz ใส่ใจทุกรายละเอียดภายในห้องโดยสาร ทั้งเบาะหนังแท้พื้นไม้จริงไฟตกแต่งภายในแบบ ambient ที่สามารถปรับได้ตามอารมณ์ห้องคนขับด้านหน้ามาพร้อมระบบ Infotainment เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ รุ่นล่าสุดหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่รองรับระบบควบคุมด้วยเสียงและระบบนำทางขั้นสูงนอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร และเทคโนโลยีขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ สอง ที่ทำให้การเดินทางไกลสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น ความลับที่แท้จริงอยู่ที่ฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ภายในพื้นที่ใช้สอย กดปุ่มลับใกล้ประตูเข้าแล้วผนังด้านข้างจะเลื่อนออกอัตโนมัติ กลายเป็นห้องรับแขกขนาดเต็มพร้อมโซฟาหนังแท้ ที วี โอ แอล อี ดี ที่ซ่อนตัวอยู่ในตู้และระบบเสียงรอบทิศทางระดับ high-end จาก Burmester ห้องครัวยังครบครันด้วยเตา induction เตาอบอัจฉริยะตู้เย็นอัตโนมัติและเครื่องแช่ไวน์ที่ฝังในอย่างลงตัว แม้แต่ห้องน้ำก็หรูหราไม่แพ้กัน พร้อมฝักบัวแบบ rain shower พื้นห้องน้ำปรับอุณหภูมิได้ และระบบปรับอากาศอัตโนมัติสำหรับห้องนอนด้านหลังมีเตียงขนาด king size แบบ memory foam ม่านกันแสงอัตโนมัติและฉนวนกันเสียงที่ทำให้คุณนอนหลับสนิทตลอดคืน แต่ความลับลึกยิ่งกว่านั้นอยู่ใต้พื้นห้องนอน ซึ่งเป็นห้องเก็บของแบบลับสามารถเก็บจักรยานไฟฟ้า อุปกรณ์เดินทางหรือแม้แต่โดรนสำหรับผู้ที่ชอบถ่ายภาพและเดินทางผจญภัย นี่ไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดา Mercedes-Benz ได้สร้างสรรค์สถานที่พักผ่อนเคลื่อนที่ ที่ผสมผสานเทคโนโลยีความสะดวกสบายและความเป็นส่วนตัวอย่างไร้ที่ติ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการอิสระโดยไม่ละทิ้งความหรูหรา และแม้คนทั่วไปจะมองเห็นแค่รถ อาร์ วี คันหนึ่งบนถนนแต่ผู้ที่รู้ จะรู้ดีว่านี่คือผลงานชิ้นเอกที่ซ่อนอยู่บนล้อ ขอบคุณที่รับชม Driven Daily อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลับๆของโลกยานยนต์ที่เราจะนำมาให้ชมอีกเร็วๆนี้